สัปดาห์นี้แขกรับเชิญของเราสุดยอดมากๆเลย
แน่นอน
นะครับน่าจะได้เห็นในใบประกาศ โอ้ยใช้คำว่าใบประกาศ อย่างอย่างก็อยู่
โปรโมท
เขาเรียกว่า
คอนเทนต์
Content
อ่า โปรโมท
Awareness
อุ้ย
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น <coughs> โอ้ยเสียง
<laughs> กินน้ำซะเนี่ยน้ำก็มี
เรียกได้ว่าเป็น star เลยดีกว่า
star เลยเหรอ
ใช่ครับ เป็น star เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง
อ๋อ เมื่อกี้เนี่ยถ้าไปดาวมายุรีก็จะฮาอยู่นะ
นะครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงครับผมที่เรียกได้ว่ามีเขาเรียกว่ามีโอกาส
ครับผม มีโอกาส
แบบปิ่มปิ่มและปิ่มปิ่มและ
ปิ่มแล้วเหรอ
ปิ่มปิ่มแล้วครับ ที่เขาจะได้มานั่งแท่นเอ่อขึ้นมาเป็น
วิ
Bravo Coach เอ้ย
วุ้ ย นี่แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่า ดาวขำมินไหม
ดาวขำมินไหมไม่ใช่
ขอเชิญ leader อุ้ยและ leader ตุ๊กตาค่ะ
เข้ากันแบบสดๆเลย
เออ
นี่ไง นี่ไง
ใช่ละ
เป็นไงเขาดึงดูดไง
ตัวตึงดิ
สวัสดีค่ะ
ตัวตึงดิ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ตุ๊กตานะครับผม
เตะไฟไปหนึ่ง
ะ
สวัสดีพี่อุ้ยด้วยนะครับ
กลุ่ม
เตะไฟก็ชื่อตุ๊กตานะคะ
ผม
เดิมเนี่ยเป็นนักเรียนบาโวมาตั้งแต่เกือบสามปีแล้วค่ะเออ
อืม
อุ้ย
ตั้งแต่ปลายปลายปีโควิด ปลายปลายปีที่เกิดโควิด
อืมอืม
อืม
ถามว่าอะไรต่อนะ ลืม
ถามว่ามาจุดนี้ได้ยังไง
มา
อ่ามาถึง
อามาจุดนี้
เออ
จุดนี้ได้ยังไง
ได้ยังไงก็คือเดิมเนี่ยตอนที่เราเริ่มเป็นนักเรียนนะคะแล้วก็อ่ะเรียนไปแล้วก็เรียนคนเดียวอะเนาะมันก็เลยเริ่มเหงา
ครับ
แล้วก็เริ่มคือจำได้ว่าตอนนั้นอะได้ยินโปรเจกต์แรกคือโปรเจกต์จากโค้ชกอล์ฟที่บอกว่าจะพาปั้นพอร์ต
อืม ครับ อ
อ่
อ่าจะพา
า
า
ปั้นปั้นพอร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออะไรประมาณนั้นนะ something แรกๆ ยุคแรกๆเลยอะค่ะ
อ่า
อืมๆนึกก่อนอืม
แล้วต่อมาโค้ชกอล์ฟก็เปิดโปรเจกต์ ร้อยเอ็กซ์
ครับ
อ่า
อ่าอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มก้าวเข้ามาสู่โปรเจกต์
อืม
ร้อยเอ็กซ์ก็เป็น
อา
ร้อยเอ็กซ์ รุ่นแรกๆเลยค่ะ
สำหรับอุ้ยนะคะก็คือต้องอันดับแรกอะต้องให้เครดิตน้องสาวเนาะที่แบบว่าแนะนำให้รู้จักบาโว
ครับ
อ่ะพอรู้จักแล้วก็มีการแบบ follow ด้วยนะพี่เข้าไปดูเขาหรือยังอะไรอย่างงี้อ่ะ
โอ
อื้
อืม
ก็อ่ะพอน้อง
ม
follow มาปุ๊บอ่ะเราถึงจะเข้าไปดูได้ไปฟังที่แบบอาจารย์เต้ยอ่ะพูดเหมือนไลฟ์กับโค้ชฟิล์มพอดี
อืม
อืม
ว่าแบบเออเนี่ยพี่อ่าถอนเงินมานะอะไรเงี้ยจนแบบธนาคารแห่งประเทศไทยแบบโทรมาหาอะไรเงี้ย
อุ๊ย
อุ้ย
ว่าแบบ
อืม
ทำไมเงินเข้าเยอะ
ใช่
เออ
เออ
ตื่นเต้นลืมเลยเนี่ย
<laughs>
แล้วเราก็แบบหุยเออน่าสนใจตื่นเต้นอะไรเงี้ย
อยากให้ธนาคารโทรมาถามบ้าง
ใช
เอ่อ
นั่นแหละค่ะ
อืม
เออ
อ่ะเสร็จแล้วเราอ่ะก็เข้าไปดูเนาะไปย้อนหลังดูอะไรเงี้ยแบบเริ่มแบบสนใจแล้วเนาะก็เลยแบบย้อนหลังไปดูแบบพื้นหลังเขาจนเราอ่ะเชื่อมั่น
ครับ
อ่
อืม
คือในระหว่างทางที่เราดูอ่ะเราก็เหมือนแบบเห็นตัวเราในตัวเขาอ่ะ
า หุย
เฮ้ย
ที่แบบตั้งแต่ที่พี่ขนลุกตั้งแต่ที่เขาแบบเคยเล่าให้ฟังว่าเออเขาอ่ะไปขายโสมเกาหลีตังกุยจับอ่ะ
อ่า
เราก็เคยขายเหมือนกัน
อาๆ
เหรอ
อาเหมือนกันเลยใช่
ยี่ห้อเดียวกันเลยเหรอ
ใช
ไหมโอ้โ
โอ
่
ฮ
เออนั่นแหละ
้
แล้วก็แบบยิ่งแบบทำให้เราอ่ะมี inner มากขึ้น
อ่า
อา
อ่าก็เลยแบบ
ว่าขนาดพี่เต้ยยังสำเร็จได้
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาแบบเคยบอกว่าทำได้สักวันละสิบเหรียญก็ยังดีเนาะที่แบบว่าได้ค่าข้าวอะไรเงี้ย
อืม
แต่ของเราอ่ะก็เคยคิดว่าเออสักวันละสิบเหรียญอย่างน้อยก็แบบได้ค่าเทอมลูกอ่ะหมายถึง
อ่
อืม
ไม่ใช่ค่าเทอมค่าเรียนพิเศษลูกต่อเดือนอะไรเงี้ยก็คือ
า อ่
อืม
หกพันใช่ไหมก็ก็ยังดีอ่าคิดคิดแบบเออแบบนั้นทำให้แบบมันเป็นจุดประกายแบบอยู่ในใจเราอะ
า อ่า เอา
ครับ
อ่าแล้วเราก็เลยแบบติดตามฟังพอมาฟังโค้ชฟิล์มคือตอนแรกอะที่เข้ามาเข้ามาแค่แบบฟังอ่าเข้าฟรีอะค่ะ
อ่าสัมมนา
อ่า
อืม
ฟรี
สัมมนาฟรีนั่นแหละ
สัมมนาฟรี
อ่า
ตอนนั้นก็แบบเออเข้ามาสัมมนาฟรีเสร็จแล้วก็แบบก็ไม่เข้าใจเนอะที่แบบว่าเขาแบบว่าเป็นนักเรียนอะมันคืออะไรยังไงก็คิดว่าไอ้เข้ามาสัมมนาฟรีเนี่ยมันคือนักเรียนแล้วเสร็จแล้วก็ถามถามไปถามมาถามกับแอดมินอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็สรุปว่าไอ้ที่เป็นนักเรียนอะมันจะต้องเข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเสร็จแล้วเราก็มาดูแบบโอ้ราคาก็ก็เอาเรื่องอยู่นะ
อืม
อืม
อ่ะตอนนั้นก็คือเข้าสัมมนาฟรีไปก่อนพอแบบเราเข้ามาฟังฟรีแล้วแบบก็มาติดตามเนาะเพจฟังทุกวันเลย
อืม อืม
ก็แบบโค้ชฟิล์มก็ป้ายยาทุกวันเลยแบบถ้าเป็นนักเรียนเรานะจะรู้เลยเนี่ยจุดเข้าเนี้ย
<laughs> เออเออ
เออ
ยังไง จุดออกเนี่ยออกตรงไหน
เออ เออ
อ่ะ
<chuckles>
ปุ๊บเรียบร้อยเลยที่บอกว่าคอร์สเออราคาสูงแล้วก็มาคำนวณแล้วเนาะเอาจริงๆอ่ะมันก็คือเหมือนค่าเทอมลูกอ่ะเลยแหละ
เออ
อ่า
แต่ว่ามันเทอมเดียวไง
อ่
อ๋
เออ
าชิล
อ
อ่ะ
สำหรับเราอยู่แล้ว
ไม่อันนั้นก็คิดหนักอยู่
<laughs>
<laughs> ค่าเทอมลูกเลยนะ
อา
อ่า
ก็แบบอ่ะแต่ว่าลูกอ่ะก็เรียนอีกหลายเทอมแต่อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำแล้วอ่ะคือมันเป็นวิชาทำเงินนะ
ๆ ครับ อา
อ่า
อ่ะเราก็อ่ะยอมลงทุนเขาก็ให้เลือกเนอะแบบคอร์ส บี ที เอส หรือว่าคอร์สทอง
อืม อืม
อืม
อ่ะแล้วก็เขาถามว่าถ้าเกิดว่าน้องเทรดทองอย่างเดียวนะคะน้องก็เข้าทอง
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าน้องอยากเทรดหลายผลิตภัณฑ์น้องก็เข้า บี ที เอส นะคะ
อืม
โอเคเราก็เป็นคนโลภอยู่แล้วเราก็เลือก บี ที เอสก่อน
อ๋อ
อา อยาก อยากเทรดเยอะ
ใช่ก็คือแบบได้หลายผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็คิดถูกแล้วนะ
อา
อืม
อือๆๆ
อืม
ๆ
ซึ่งแบบที่เขาบอกว่าเป็นรากฐานของเอ่อเทรดเดอร์เลยอะ
อืม
ซึ่งแบบมันจริงมากๆถ้า
ครับ
อ่า
เกิดว่าใครสนใจนะคะแนะนำ
อันนะ
แน่
โค้ชพรคะบวกคะแนนเพิ่มนะคะ
ๆ ไอ้หยา
บวกคะแนนเพิ่มด่วน
โอ้โฮ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเราอ่ะรู้เรื่อง บี ที เอส อ่ะเราสามารถทำเงินได้แล้วนะ
ครับ
ใช่
อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากมีเครื่องมืออื่นอ่ะเราก็ไปต่อได้อีกซึ่งแบบ
อืม
เออ
มันสอดคล้องกันแล้วแบบการจุดเข้าอ่ะจะคม
ครับ
อื
มากๆอืม
อา
ม
ทำการบ้านมานะเนี่ย
มันเรียน บี ที เอส มันเหมือนเรียนหมอ
ใช
ทำไมฮะ
อ่าพอ่จบหมอแล้วอยากจะไปเฉพาะทางไง
อืม
อ๋อ
ก็จะมีคอร์สทอง คอร์ส super hidden สับปลายไส้ scalping นู่นนั่นนี่ก็ไปได้ไง
อ่าฮะ อ๋อเลือกเลือกได้หลากหลาย
ถูก
เลือกได้หลากหลาย
นึกว่าเหมือนหมอเพราะว่าเรียนนานกว่ากว่าจะทำตังค์ได้อะไรอย่างงี้นานเลย่
ไม่ใช แล้วก่อนหน้าที่จะมาเจอบาโวนี่ได้มีการลงทุนหรือเคยเทรดมาก่อนไหม
นะครับ
เคยค่ะ เคยเทรดหุ้น
อ๋อ
อืม
เคยเทรดหุ้นไทยแล้วก็รู้สึกว่ามันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเราก็ไม่มีความรู้
ครับ
อ่
อืม
ก็เลยอ่ะเปลี่ยนหุ้นไทยมาเป็นอ่า
า
คุณนอก
ทีเฟก
อ่
อ๋
ทีเฟกก่อน ทีเฟกก่อน
า
อ
เพื่อนชวน เพื่อนชวน
สายซิ่งสายซิ่ง
ครับ
สายซิ่ง
เลย
อ่า
โอ้โห
เป็นไงคะ
ซื้อปุ๊บ ดอยปั๊บ
อ่
ขายปุ๊
<laughs>
า
บ เด้งปั๊บ
เออ
เจอแบบนี้ไปประมาณสามรอบ
ครับ
โอ้โห
ก็เลยแบบ
อืม
สู้ชีวิต
ฉัน ฉันคงจะไม่เหมาะกับสายนี้ละ
อ่า
ก็เลยเริ่มไป
อืม
เริ่มไปฟังเรื่อง mindset
อ่
ครับ
จนมาเจออาจารย์เต้ยเหมือนกัน
า อ๋
อ
อันนี้จุ
ืม
อ
ดเริ่มแรกเลยนะคะเจอเจออาจารย์เต้ย
ครับ อ่า
แล้วก็เหมือนคล้ายๆพี่อุ้ยเลยค่ะ
อืม
เห็นความสำเร็จของอาจารย์เต้ยในเพจ Queen Midas นี่แหละ
ครับ
แล้วก็
อืม
มาดูโค้ชฟิล์มใน YouTube ช่อง
อ่า
อืม
YouTube รู้สึกโห ทำไมสอนดีจังเลย
อุ้ย
ครับ
เอ๊ะ
แหม
สอนดีจังเลย ขนาดสอนฟรีนะเนี่ย
เอ้
เอ้ย
เอ้ย
ย
ลงเลยค่ะ <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงลงเลย
อ่า เออ แล้วพี่อุ้ยอะคะ
เรียกว่า
เคยลงทุนหรือเทรดอะไรมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะก็คือตอนแรกอ่ะเอ่อมีคนรอบตัวเนาะเขาก็แบบเทรดกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม อะไร
อย่าหัวเราะสิ
ไปขำนำและ
ไม่นึกนึกนึกว่าเอาก็ไปเวจริงจังซะแล้วไงไอเราก็นึกว่าอ๋อก็เคยค่ะตอนแรกก็ลงแปดไปก่อนหลังๆมาเริ่มลงเก้าอะไรอย่างงี้
เออเออเออ อันนั้นป๊อกหรือไฮโล
อันนั้นปอกเด้ง
อ่า <laughs> อันนั้นก็บ้างเป็นบางครั้ง <laughs> อ่ะก็ก็ตอนนั้นน่ะก็คือเริ่มแบบสนใจเข้า
เออ เออ
อืม
มาเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วยใช่ไหมคะว่างไงก็แบบว่าเข้ามาหาอ่ากิจกรรมแบบทำอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า อ่า
อืม
ลองเข้าไปเรียนที่แต่ว่าที่อื่นนะ
อืม
อืม
อ่าเรียนแต่ว่าเขาก็สอนเป็นพวกพูดได้ไหม
ได้
indicator อะไรประมาณ
อ่
อ่
เนี้ย
าโอเคโอเค
อ่าแต่ว่าตอนนั้นคือเราอะยังเป็นมือใหม่คือพอเข้าบาโวก็มือใหม่อยู่นะเพราะว่าไม่รู้จักอะไรเลยแม้
า อืม เออ
อืม
กระทั่ง เอ็ม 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 เขาก็บอกว่าต้อง เอ็ม เอ็ม นะคะนักเรียนเราก็เข้าใจว่า เอ็ม เอ็ม ก็คือกดไปไม่ให้
ช็อกโกแลตแหละ
<laughs> ละลายในปาก
เยี่ยม
<laughs> อ่าหมายถึงว่าไม่ไม่
ลืมหมดแล้วเนี่ย
ขออภัยขออภัยขออภัย
เอ็มเอ็ม ตอนแรกก็เข้าใจว่า เอ็ม เอ็ม หมายถึงแบบเปิดไม้อะไรนะเปิด
ฮะก็คือแบบอ่ากดไม่ให้ล้างพอร์ตเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าต้องกี่
อ่า
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์อะไรกันเราก็กดไปให้มันเหลือสิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> โอ้โห
ไม่ก็คือแบบเออ
ยังไม่ล้างพอร์ตเหลือเหลือ
อ่า
ไม่ล้างพอร์ตอืม
สิบเหรียญ เก่งมาก
แล้วก็ไม่รู้จักนะแบบแนวรับแนวต้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่
อืม
จนแบบมันก็รู้สึกแบบเซ็งแล้วอะ
า อ่
อืม
เบื่อ
า
อืม
แล้วอะไรเงี้ยแบบกดแล้วเราเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดจะให้กดมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่รู้จะไปกดเข้ากดออกอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็มีเข้าห้องซิกก็มีนะ
อืม
อ่า
แบบพอตอนแรกเขาก็ตอบดีอยู่หรอกพอตาเนี้ยมันราคามันไปไกลแล้วตอนนี้ออกเราก็พิมพ์คนก็พิมพ์พิมพ์กันเข้าไปเนาะแบบว่า
อืม อืม
อันนี้ออกตรงไหนคะออกได้หรือยังนู่นนี่นั่นหาย
อ่า อ๋อแบบเป็นห้องไลน์อย่าง
หาย
ใช
นี้
เล
อ๋อ
แล้วก็แบบอ่ะ
อ๋อ
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วแบบเหมือนโดนลากออกไปกลางทะเลอ่ะโดยที่เราอ่ะไม่รู้ทิศทางว่าจะต้องไปยังไง
อุ้
ก็เลยแบบ
อืม
ย
ไม่เอาแล้ว
ถ้าหากว่าย้อนเวลากลับไปตอนช่วงวัยเด็กก็ได้ครับ อยากบอกอะไรกับตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการเงินครับ?
อ่ะ
อืมอ่ะ
อ่ะพี่ลูกตาก่อน
นั่นไงว่าแล้ว
ดี
โยนเลย
อ่ะเหมือนจะพูดเอง
อ่ะ
ใช่
อ่ะ
ย้อนกลับเวลาไปได้เนาะอยากจะบอกว่าเงินหาง่ายและได้มาจากหลายทิศทาง
อืม อืม
อ้าว
อืมเพราะว่าหลายๆคนเนาะอันนี้อันนี้พูดถึงตัวเองก่อนแล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยเจอเหตุการณ์เดียวกันว่า
ครับ
อืม
ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็จะบอกว่าเฮ้ยเงินเนี่ยมันหายาก
อ่า
อืม
เออต้องประหยัดอดออมเรียนหนังสือเก่งๆ
เออ
อืม
จะได้เรียนจะได้เป็นหมอจะได้เป็นครู
โอ้
อืม
แล้วก็เราก็จะ fix idea ว่าเราต้องมีอาชีพเหล่านี้เท่านั้น
อ่า
ครับ
ถึงจะหาเงินได้
อา
อ่าพอมาถึงตอนนี้การที่เราได้เรียน mindset มากขึ้นการที่เราได้เจออาจารย์เต้ยการที่เราได้ฝึกว่าเฮ้ยจริงๆเงินมันลอยอยู่ในอากาศ
อืม
ครับ
อ่า
เออเราแค่คิดว่าเราอยากไม่ใช่เราอยากได้เราแค่คิดว่ามันหาง่ายแล้วเราก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน
อืม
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 มันก็ไหลเข้ามาหาเราเองไม่ว่าจะจากทิศทางใดก็ตาม
อืม ครับ
ก็เลยคิดว่านี่แหละค่ะถ้าย้อนกลับไปในวัยเด็กอะจะคิดว่าจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเงินมันหาง่ายมากเลยอะ
อืม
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 ยูอยากเรียนอะไรก็ได้ที่ยูมีความสุขแล้วยูก็ทำให้มันดีที่สุดแค่เนี้ยเงินก็มาแหละ
นี่
โอ้โห
เออ
โอ้โฮ
สวยอ่ะ
สวยไหม
มองต้องลง
เออ
เออ
พอแล้วนะ
เป็นไง
พี่อุ้ยบ้างอ่ะ
แกอย่าลอกฉันนะ
อ่า
หนักใจแล้วทีเนี้ยเขาตอบ
เออหนักใจเลย
เออ
เขาไปทางสวยแล้ว
ให้เขาก่อนเลย
เออ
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 ก็ถ้าเกิดว่าจะไปย้อนบอกในวัยเด็กใช่ไหมคะก็คือให้ตัวเองเนี่ยมีการที่บริหารจัดการเงินที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเงินเข้ามาหาเราไม่ว่าจะหลายทิศทางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราบริหารจัดการไม่มีการบริหารจัดการเงินที่ดีอ่ะ
เออ อืม
มันก็ไม่สามารถที่จะแบบต่อยอดเพิ่มพูนขึ้นได้อะ
อืม
อ่
ค่ะ
อืม
า
อืม
เออ
ใช่
โอเคจบ
ได้ไหม
จบแล้ว
ได้
เยี่ยมสำหรับฟิล์มถ้าย้อนไปวัยเด็กได้ใช่ไหมฟิล์มจะบอกว่าเงินที่แม่ให้ไปโรงเรียนอ่ะใช้ให้หมดไม่ต้องมามัดไว้ตรงเสื้อเพราะว่ามัดไว้ตรงเสื้อปุ๊บ
อา ครับ เป็นไง?
แม่เอาไปซักแม่ก็เก็บกลับอีก
อะโธ่
เด็กไปปะ
เด็กไปเด็กเด็กเกินไป
อ่ะก็คุณไม่บอกว่าเด็กแค่ไหนอ่ะ
เอาโตขึ้นมาหน่อยสิเอาแบบเออ
อะโตอ๋อโอเค สำหรับฟิล์มเนาะด้วยความที่เราอ่ะเคยมีประสบการณ์เทรดหุ้น
อืม
แล้วครั้งแรกที่เทรดหุ้นเลยคือไม่มีความรู้เลย
อืม
ซื้อหุ้นตามคนอื่น
อา
อืม
เขาก็ไม่ได้ผิดนะเขาก็แนะนำเราดีอะว่าเพราะว่าตอนนั้นอะเขาแบบเขาก็เกษียณจากการที่เขาเทรดหุ้นเราก็เชื่อมากเลยแล้วก็เขาก็แนะนำหุ้นตัวเนี้ยมาบอกเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยนะมันราคาแบบตอนนั้นมันราคาประมาณ
อืม อืม
ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก บาทอะไม่ถึงหนึ่งบาทอะแล้วเขาก็ประมาณว่าเนี่ยลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าเราซื้อไว้สักแสนนึงนะแล้วราคามันขึ้นไปหนึ่งบาทสองบาท
อืม
โอ้โห กำไรเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้เราได้ยินเงินเว้ยโอ้ตาลุกวาวเลยดิเราก็ซื้อเลยซื้อตามเขาโดยโดยที่เราอ่ะไม่มีความรู้เลยวิเคราะห์หุ้นไม่เป็นเทคนิคไม่รู้ปัจจัยพื้นฐานไม่รู้อะไรใดๆเกี่ยวกับหุ้นตัวนี้เลยเว้ย ซื้อตาม
อืม
อนาคตเป็นยังไงตอนนี้อยากรู้ไหม <laughs> อยากรู้ไหมคะว่าตอนนี้หุ้นตัวนั้น
ตอนซื้อซื้อไว้เท่าไหร่นะ
มันเป็นอย่างไร ซื้อไว้เยอะเพราะว่าตอนนั้นฟิล์ม <coughs> ตอนสมัยเรียนอะทำพาร์ทไทม์ไปด้วยเป็นครูเออสอนหนังสือไปด้วยเว้ยแล้วเราก็มีเงินเก็บแล้วเราก็เอาเงินเก็บของเราทั้งหมดอะไปซื้อหุ้นตัวนี้
อืม อ่า ครับ อ่า
ไม่กระจายด้วยไม่รู้เลยอะไร diversification อะไรที่โค้ชโอ๊ตโค้ชบุ๊กมิกสอนอะ
อ่า
ไม่รู้เลยเงินที่มีใส่หุ้นตัวนี้หมดเลย ปัจจุบันนะคะหุ้นตัวนี้ค่ะโดนถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
อ่า
ยิ่งกว่าดอยอีกเพราะว่ามันหายมันปิวอะ
อืม หายไปเลย
อ่า
มันปิวไปเลยอะคือแบบ
เรียกว่า delist ไปแล้ว
ศูนย์อะ ใช่
เออ
คือศูนย์เลยหุ้นตัวนี้ที่ลงทุนเงินเก็บที่มีหมด
อ่า
ใช่อันนั้นคือถ้าจะบอกตัวเองในตอนนั้นนะคืออย่าฟังใครให้เรามีความรู้ก่อนก่อนที่เราจะลงทุนอะไรสักอย่าง
อ่าผมไม่ค่อยผมไม่มีอะไรแบบนี้นะ
อืม รอคุณไม่เคยขาดทุนเลยเหรอ
ไม่ผมไม่มีเงินไม่ไม่มีเงินไปซื้อ ใช่เงินที่มีมาก็ใช้ใช้หมดเลยนะฮะ
ดีดีดี ดีมากดีมาก
ไม่มีค้างบัญชีเลย
สุดยอดเลย
ใช่ไม่มีเงินไปลงทุนกับเขา
เยี่ยมมาก
ทำถูกต้องแล้ว
อ่าโค้ชก๊อฟล่ะถ้าจะบอกตัวเองตอนเด็ก
<laughs>
จะบอกว่าอะไรดีแล้ว
เออนะฮะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนที่พี่ตุ๊กตาบอกอะว่าเงินมันหาง่ายเก็ตป่ะ
อืม
เออเงินมันหาง่ายแล้วมันมาจากได้ทุกทิศทางเลยทุกอาชีพมันมีคนที่สำเร็จหมดแหละ
อืม
นะครับมันเหมือนที่ที่เอ่อ ใครเคยพูดไว้นะ อาจารย์ที่วาดรูปอ่ะ
เฉลิมชัย
อาจารย์เฉลิมชัยนะครับพูดเอาไว้ว่าทุกอาชีพมันมีคนสำเร็จหมดแหละ
อาจารย์ที่วาดรูปเหรอแวนโกะ
แวนโกะใช่ เคยฟังเขาอยู่ นะฮะ
อ่ะ
นั่นแหละนะครับทุกอาชีพมีคนที่สำเร็จหมดนะครับอยู่ที่ว่าเราอะเลือกที่จะเป็นคนสำเร็จในอาชีพนั้นหรือเปล่านะฮะถ้าเราแบบไม่ได้แบบรักในเส้นทางนี้ไม่ได้รักในอาชีพนี้มันไม่ได้แบบให้ความสุขกับเรามันก็ไม่ได้ให้เงินกับเรา แค่นั้นเลย
อุ้ย
คมๆเมื่อก่อนผมเคยมีความคิดว่าอยากจะเป็นแบบเจ้าของบริษัทบริษัทในเครืออย่างเงี้ยสมมติว่าเราเรามีกลุ่มใช่ป่ะ
อืม
กลุ่มที่เป็นแบบต้นตระกูลตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็มีบริษัทในเครือแบบบริษัทที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
อืม อืม
แล้วทุกบริษัทเนี่ย กระจายแตกสาขาไปแล้วก็หาเงินให้กับเราเยอะๆแต่พอไปนั่งจับตัวเองละเคยเริ่มทำนะเริ่มทำแล้วเริ่มแบบเอ่อจะเปิดบริษัท หุ้นกับเพื่อนหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีความสุข
อืม
อืมเราอยากสำเร็จแบบเขาแต่เราไม่ได้มีความสุขเราไม่ได้ชอบการมาบริหารเงินเอ้ยบริหารคนบริหารแบบเจอปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาเจอแบบลูกค้าโวยวายวีนบ้างมีปัญหากับซัพพลายเออร์หรือบริหารทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้รักอาชีพหรือว่ารักชีวิตที่เป็นแบบนั้น
อืม ไม่ได้ชอบไลฟ์สไตล์แบบนั้น
ใช่แม้ว่าถ้าถ้าสำเร็จในด้านนี้ได้แล้วมันจะรวยมากๆก็ตามแต่เราไม่ได้ชอบไลฟ์สไตล์แบบนั้นเราชอบไลฟ์สไตล์แบบอิสระมากกว่า
อ่า
หาเงินจากที่ไหนก็ได้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าอาชีพเทรดเดอร์มันทำให้เราได้แบบนั้นแล้วมันมีความสุข
อืม
มากกว่าอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนเลยมันก็คือว่าวันที่เราอะรู้สึกว่าเราอยากอยู่บ้านกับครอบครัวหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ในในช่วงเวลาที่เราจะต้อง ไปทำงานไปบริหารคนไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราต้องออกไปจาก ความสุขตรงเนี้ย
อืม
ใช่ ทุกวัน
อืม
แล้วเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เราอยากอยู่กับครอบครัวได้แล้วก็
อืม
happy แล้วก็มีเงินได้ด้วย ซึ่งมันก็มีอาชีพอีกเยอะมากมายที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเทรดเดอร์ก็ได้ที่สามารถ
เออ
ให้ความสุขให้ไลฟ์สไตล์แบบนั้นได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เราเลือกก็คือเราเลือกเทรดเดอร์เพราะว่าเราชอบทางนี้แล้วก็อยากจะเป็นแบบอาจารย์เต้ยด้วย
เฮ้ยหมายถึงว่าอยากเก็บลำไยไปขายที่โรงเรียน
นะครับนะ อ่าไปไงไปขายที่โรงเรียนมากขึ้นจะได้เงินมากขึ้นอะไรนะไม่ใช่ แต่จริงๆอ่ะมีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากที่จะปลูกฝังให้กับเด็กวัยนี้เลยคือเรารู้รู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะย้อนเวลากลับไปไม่ได้หรอกเกตบ้างแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะปลูกฝังได้เลยก็คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วผมอยากให้ เรียกได้ว่า Bravo เป็นส่วนหนึ่งในอนาคตละกันที่จะให้ความรู้ที่เป็นแบบเหมือนในในวงการของการศึกษาแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่เด็กอ่ะเราไม่เคยมีใครมาให้ความรู้เราเรื่องการเงินเลย
เออ
ที่แบบเฮ้ย เองต้องแบบทำงานหรือว่าแบบเก็บเงินนะเก็บเงินเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ที่เราได้มาสมมติว่าเราได้ค่าขนมมาเท่านี้
อืม
ให้เราบริหารจัดการเงินให้เป็นตั้งแต่เด็กเลยเพราะเด็กๆอ่ะพอพ่อแม่ไม่ได้สอนเรื่องของการแบบบริหารจัดการเงินอ่ะแล้วพ่อแม่ไม่ได้สอนไม่ว่าในในการศึกษาในเขาเรียกว่าในโรงเรียนอ่ะก็ไม่ได้พูดถึง
อืม อืม
แบบโตมาอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้เลยนะไอ้เรื่องการคำนวณคำนวณอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องแบบฟิสิกส์หรืออะไรเงี้ย
เออ
ใช้สุดก็คือทำยังไงให้แบบบริหารเงินได้ดีจัดการเงินได้ดีอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีสอนในนั้นอ่ะ
อืม
เออแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถสอนได้ตั้งแต่เด็กอ่ะแบบเออสมมุติว่าได้ค่าค่าค่าขนมมาหนึ่งร้อยบาท
อืม
เก็บเป็นเงินเก็บก่อนไหมแล้วค่อยเอาไปใช้กี่เปอร์เซ็นต์เออหรือว่าจะเก็บไว้ลงทุนเพื่อที่จะ เป็นค่าเรียนให้กับตัวเองในอนาคตได้ไม่ต้องรอพ่อแม่มาจ่ายเงินให้เราจนถึงแบบเรียนจบอะไรเงี้ยแต่เราสามารถทำด้วยตัวเองได้ อะไรประมาณนั้นอ่ะซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่ผมเคยคิดเอาไว้ว่าถ้าโตมาแล้วอ่ะแล้วเราสามารถที่จะมีความพร้อมพอที่จะไป
อืม
educate เด็กๆได้อยากจะทำ
อืม
และอยากจะให้ Bravo เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ให้ความรู้แบบนี้
อ่า
เออมาเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์
ค่ะ
อ่า
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
เอ้ยเซอร์ไพรส์ปะเนี่ยไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอก
เซอร์ไพรส์วันเกิดเหรอ
เออ
เซอร์ไพรส์เราเนี่ยแหละ
ต้องทำหน้าเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์เซอร์ไพรส์เรานี่แหละนะครับก็เขาเรียกว่า
เซอร์ไพรส์คนดู เซอร์ไพรส์คนดู
เป็นสายจากทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ที่วันนี้เนี่ยเขามีคำถามนะที่อยากจะมาถามพี่อุ้ยกับพี่ตุ๊กตานะครับ
โอ้
เกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน พร้อมแล้วเข้ามาได้เลยนะฮะชื่ออะไรครับคุณสวย
ชื่ออุ๋งอิงก็ถามว่าแบบคือสังคมเทรดเนาะมันมันจะแบบว่าแตกต่างจากแบบว่าสังคมที่เราเรียนสังคมการทำงานอย่างเงี้ยอยากทราบว่าสังคมเทรดมาเทรดที่บาโวเนี่ยมันมันให้ อะไรเราบ้าง
คืออันดับแรกเลยเนาะคือแบบว่าเราได้เจอกับกลุ่มคนน่ะที่มีเป้าหมายอ่ะเดียวกันก็คือแบบ
อืม
อืม
เอ่อที่จะแบ่งปันแล้วก็มีเป้าหมายที่จะแบบเป็นอิสระทางการเงินนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็
อืม
เป็นเอ่อเวที่แบบว่า อยู่ด้วยกันแบบ ช่วยกันพัฒนาโดยที่แบบไม่มีการชิงดีชิงเด่นกันอะ
อืม
อ่า
เพราะว่าเราอะไม่ได้แบบจะต้องแย่งกันเพื่อที่จะแบบคือเป้าหมายใครก็เป้าหมายมันอะแต่ว่า
อืม
อืม
มันเป็นเวที่อยู่เวเดียวกันนะคะ
อืม
มันเป็นการช่วยเหลือกันแล้วก็
อืม
รักกันแบบ โอ๊ยน้ำตาจะไหล
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ทิชชู่มีนะทิชชู่มี
ซึ้งเหรอ
ฮะ
ซึ้งเหรอซึ้งเหรอ
รักมากจนน้ำตาจะไหลอ่ะ
เออ
อ่าใช่มันทำให้แบบว่าแล้วก็เราอยู่เนี่ยเป็น
เออ
vibration ที่ดีแล้วก็ช่วยกันพัฒนาพัฒนาศักยดึงศักยภาพในตัวเองอะออก
อืม
อืม
มาแล้วก็ช่วยเหลือกันตลอดรู้สึกแบบ
อืม
เออรักเพื่อนค่ะ
อื
อืม
อืมกัดฟันพูด
เอ
ม
ด้ว
้ ย
ย
ของพี่นะคะก็ คล้ายๆพี่อุ้ยเลยคือสังคมของ Bravo ค่ะเป็นสังคมที่เรามีเป้าหมายเดียวกัน
อืม
อืม
แล้วก็ เรา support ซึ่งกันและกันคือยกตัวอย่างอย่างพี่กับพี่อุ้ยกับอุงอิงเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
คือเป็นเอ่อ leader coach ที่จะต้องได้รับบททดสอบเพิ่มเนาะอีก
ครับ
อืม
มีการแบบต้องเข้า coaching เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งเราสามคนก็จะตั้งกลุ่มลับกันระหว่างเราสามคนนะแล้วก็ช่วยดันก้นกันแบบเฮ้ยขึ้นสิขึ้นสิอะไรอย่างเงี้ย
กรุ๊ปลับ อ่า อ่าอ่า
หมายถึงแกก่อนแกก่อนเงี้ยเหรอ
หรือว่า แกก่อนแกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เผื่อทุกคนไม่รู้นะคะ
<chuckles>
เขานะคะจะต้องเก็บชั่วโมง coaching ให้ครบกี่ชั่วโม่ง
ใช หกสิบ
หกสิบ
หกสิบชั่วโมงนะไม่ใช่น้อยๆนะ
ใช่ ไม่น้อยไม่น้อย
อืม
เออ
แต่คือคือความประทับใจคือคือเราไม่ได้แข่งแย่งชิงดีกันอะอย่างอุ๋งอิงเนี้ยค่ะเขาบอกเฮ้ยถ้าพี่แบบ
อืม
ได้พี่ได้พี่ว่างพี่ไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เออก็คือแบบสละเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
หรืออย่างอุ้ยอย่างเงี้ยเวลาแบบเวลาที่เราแบบเงียบหายไปบางทีเราก็เหนื่อยเงียบหายไปอุ้ยก็จะสะกิดละพี่
เออ
อยู่ไหนเนี่ยอะไร
เอ
อ
อย่างเงี้ย
อ
าๆ ๆ
เออเรารู้สึกว่าเออ support เราดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
เปล่าไม่มี
เออ
ก็
เพื่อน
า
<laughs> เออชิคก็ว่าอย่างนั้น
<chuckles>
หาเพื่อนมาขึ้น coaching ด้วย
เออหาขึ้นมาเพื่อน
เออ
เออก็เลยรู้สึกแบบขอบคุณด้วยนะคะกับกับสังคมของที่นี่แล้วก็เป็นสังคมที่คือไม่รู้ทำไมอ่ะเคยถามโค้ชทอนเหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นโค้ชที่นี่นี่ต้องตลกตลอดเวลาหรือเปล่า
เออ ครับ อา
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยทำไมมันตลกกันตลอดเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
เออ
เออเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเออที่นี่แบบ vibration ดีมากตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะครับ อ่ะ อยากให้พี่อุ้ยกับพี่ พี่ตุ๊กตาเล่าให้ฟังหน่อยว่า ตอนนั้นน่ะที่เราได้เดินทางมาในระบบของ Bravo อ่ะตั้งแต่แบบเริ่มเป็น
อืม
self learning เนาะ
อืม
เรียนเองในยุคนั้นของเรา แล้วก็มาฝึกฝนใน
ค่ะ
ร้อย เอ็กซ์
อืม
จนกระทั่งเรามาเป็น leader เนี่ย กับเปรียบเทียบกันกับยุคเนี้ย
อืม
ที่ สองพันยี่สิบสี่ เดือน เดือนที่ผ่านมา ได้ฟัง อ่า roadmap ใหม่ไปแล้ว
เออ
เออ ลองดูหน่อยว่า ลอง ลอง guideline พี่ๆน้องๆที่กำลังจะเข้ามาหน่อยว่าเอ้ย
เออ
ในระหว่างรุ่นของเราอ่ะ กับ roadmap ใหม่รุ่นเนี้ย
เออ
อืม
เขาจะได้อะไรบ้าง แล้วเขาจะ
เออ
อืม
เติบโตไปในทิศทางแบบไหนบ้าง
อ่ะเทียบกันเลยเทียบกับรุ่นฟิล์มเลยเทียบกับรุ่นชานมไข่มุกเลยอ่ะ
อ่าเทียบกันเลย
อ่า
เออเทียบกันเลย
เออ
ประมาณว่าถ้าถ้าจะเข้ารถแบบนี้ต้องมาบาโวอ่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วเขาไม่ได้เชิญด้วยนะ
อ่า
อืม
เขาแบบเอ้ามาได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเขาไม่ได้เชิญด้วยไปเอง
เออ
อ่ะ แล้วระบบนี้มันจะให้อะไร
เป็นยัง
ยัง
อ่า
ไงบ้าง
ไงบ้างครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอเล่าอันเก่าก่อนนะคะคือคือถ้าเป็นรุ่น
อ่า
ร้อย เอ็กซ์ รุ่นแรกเนี่ยที่ที่โค้ชก๊อฟคิดโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ
อืม
คือในลักษณะของการที่เราจะเข้า ร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ต้องสอบซึ่งมันก็จะเหมือนกับการ coaching แบบใหม่ที่ต้องสอบ
ครับ อืม
อืม
เหมือนกันเพื่อที่จะวัดระดับความรู้ที่เรา
อืม
self learning มาว่าเ
อืม
อืม
ฮ้ยเราผ่านเกณฑ์แล้วหรือยังในการที่จะไปฝึกฝนต่อเนาะทีนี้ในระหว่างรุ่น
อืม
ร้อย เอ็กซ์ รุ่นเดิมเนี่ยเราจะมีการเหมือนกับมาทบทวนความรู้ก่อนนะ
อืม
ในคอร์ส
คะเป็น basic ในคอร์ส
อ่า
อืม
สามเดือนแรก
โอ
อืม
้
ซึ่งมันก็ทำให้เราได้ลูกละเอียดเยอะมาก
อืม
แล้วประกอบกับเราต้องมีทำการบ้านส่งอัดคลิปวิดีโอหัดตีโซนส่งนะคะซึ่งจุดเนี้ยคือเราได้ฝึกฝน
อ่ะ อืม
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีพี่ๆ leader ที่เป็นรุ่นพี่ก่อนหน้าเนี่ยมาช่วยตรวจสอบ
อืม
เอ้ยทำให้เราเห็นว่าเอ้ยเราทำถูกนั่นนู่นนี่ไปเสร็จปุ๊บหลังจากจบกระบวนการในการทบทวนเราก็จะมาในเรื่องของเอ่อการ
อืม
backtest
อืม
อาทิตย์หนึ่งต้องได้ร้อยไม้ต่อหนึ่งเทคนิค
โอ้เคี่ยวมาก
ซึ่งมันเคี่ยวมากนี่
เคี่ยวป่ะ
อาทิตย์หนึ่งร้อยไม้
พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยเนี่ยแบบ
<laughs> อาทิตย์ละร้อยไม้นี่ได้นอนไหม
จำช่วงเวลานั้นได้เลยแบบโอ้
อืม
โอ้ย
โห คือต้องเสร็จอะ
อืม
เออ
เออไม่เสร็จนี่คือแบบ
คุณไม่ได้ไปต่อ
ตอนที่เราเข้ากรุ๊ปเนี่ยเราจะเริ่มเขินอายแล้วเอ้าเพื่อนทำไว้เราไม่ได้
อ่
อ่
ทำอะไร
ากดดันและ
า
อย่างเงี้ย
กดดัน
ก็
กดดันกดดัน
ในกำกำลังนั่งนึกอยู่ว่าเหรอวะ อาทิตย์ละร้อย อาทิตย์ละร้อยไม้เลยเหรอตอนนั้น
อาทิตย์ละร้อย
เหรอ
โหดมากเองอ่ะ
ไม้โหดมาก
จริงเหรอเออ
จริงค่ะ
ใช่
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคอร์สละร้อยไม้อะสาม
คอร์สละร้อย
อืม
อาทิตย์
อืม
อ่ะอ่ะจบแค่นี้ก็ได้
อ่า อ่าเดี๋ยวไม่มีอะไรพูด
อ่ะ ก็เลยทำให้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยตอนโปรเจกต์แรกอ่ะได้ได้ความเข้มข้นแล้วก็เอ่อได้ในเรื่องของลูกละเอียดแล้วก็ได้ฝึกฝนอย่างเต็มที่นะคะพอมารุ่นที่
อืม อืม ครับ อืม
อืม
สองอ่ะ
อืมอ่ะอ่ะของพี่ตุ๊กตาคือรุ่นแรกเนาะจบไปแล้วที่ทำแบบนี้รุ่นที่สองหมายถึงร้อยเอกรุ่นที่สองใช่ไหม
อืมอืม
อืม
คะอ่ะเขาก็ได้เรียนรู้เนาะจากร้อยเอกรุ่นแรกอะว่ามีการฝึกฝนยังไงคือมันยาวมัน
อืม
อืม
ยาวมากเลยประมาณหกเดือน
อืม
อ่ะแล้วก็ร้อยเอกรุ่นสองเนี่ยก็คือมีการแบบให้เขาเข้ามา
อืม
คือไม่ได้ลงไปในลูกละเอียดแบบนั้นแล้ว เพราะว่าเราก็มีแบบการ coaching เนาะแบบใหม่ขึ้นมาเหมือนกับใน ร้อยเอ็กซ์ รุ่นหนึ่งเลยอ่ะพอเรียนเสร็จแล้วแล้วเขาก็มีการแบบให้มา forward test เนาะแล้ว
อืม
อืม
ก็อ่ามีการเอ่อให้รีวิวแผนแบบให้วางแผนให้ดูเลย เป็นการ
อ่า
อืม
สอบให้วางแผนให้ดูเลยค่ะ
เออ
อืม
การที่แบบวางแผนให้ดูเลยเนี่ยคือทำให้เราเนี่ยได้แบบมีการพัฒนาแบบเหมือนก้าวกระโดดอะ
ใช
อืม
เออ
สามารถวางแผนเองได้เลยแบบนี้ค่ะ
่
เอ
ใช
อืม
่
อ
อยากจะฝากอะไรไหมครับ
อืม
อืมก็ของตุ๊กตานะคะ ถ้าเราอยากที่จะ keep momentum แล้วก็เดินไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจยอมรับเนาะว่าเอ้ยมันถ้าเราเดินเดินตามคนสำเร็จอะยังไงเราก็สำเร็จแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
เอ
นี
ะ
่
ออ่ะพี่อุ้ยค่ะ
จะบอกว่าการที่เราเป็นเทรดเดอร์เนาะคือการที่เรารู้
อืม
skill set อะมันอย่างเดียวไม่ได้อะค่ะ มันก็จะต้องมี
อืม
mindset ด้วยคือการเทรดเนี่ยมันเกี่ยวข้องในเรื่องของจิตใจและสภาวะจิตใจด้วยนะคะ
อืม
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 อ่าไม่คือถ้าเกิดเรามีความรู้อย่างเดียวเนี่ย การที่แบบเออเราเข้าเทรดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบราคามาสวิงไปสวิงมาอย่างเงี้ยเออแต่จิตใจเราแบบมันไม่ได้อะอารมณ์มันไม่ได้หรือว่า
อืม อืม
ข้างในเนี่ยมันไม่ได้น่ะ
อืม
คือเราก็ทั้งทั้งที่ได้แผนเดียวกันนะ
อืม
รู้แผนเดียวกันนะ แต่ว่าอีกคนหนึ่งกำไร อีกคนหนึ่งขาดทุน
เออ
เออเพราะว่าสองอย่างเนี้ยมันต้องคู่กันเนาะ
อืม
ทั้งแบบ
ใช่
skill set แล้วก็ mindset อย่างเมื่อก่อนเนี้ยคืออุ้ยจะแบบไม่นั่งสมาธิอะไรเงี้ย คือคือไม่เลยนะ
อืม
อืม
เออแต่พอเราอะได้เรียนรู้ได้แบบเออเรียนรู้เรื่อง mindset อะทั้งในหลาย ๆ ด้านเนาะที่แบบบาโวให้
ครับ
เราก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในเรื่องของสภาวะจิตใจอะค่ะ
โอเคนะครับ
อ่ะ
อ่ะ ค่ำคืนนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับ ขอบคุณ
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 ครับขอบคุณ
มากค่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ แล้วเจอ
ะ
ค่ะ
กันพฤหัสหน้าครับ กับรายการ Bravo มัน Live ครับผม
เย
บ๊ายบาย
้